ทุกคนวันนี้เราเสียงแหบเลยนะ อันนี้คือน้องเราสภาพไปโรงเรียนมา เอ๊ะแล้วก็อยู่บ้านนอกจริงๆนะเนี่ย นี่
อยู่สุรินทร์นะพ่อฉันอยู่สุรินทร์
นี่บ้านบ้านบ้านเราเอง รถมาข้ามไปไม่ได้นะทุกคนมีที่พักอยู่ ใช่ไหมเออรถไม่ได้มา ไปได้ หาคลิป
รถจอดอยู่ไม่ใช่เรื่องของ
นี่ไงบ้านของพวกเรา นี่
อ่า
แต่แต่ว่า
โอ้โห เล่นจนแตก
อะไร นี่นี่ที่พักนะทุกคน
ดูนี่
ที่พัก
โมเมดูข้างบนนั่นก่อนโอ้
แล้วก็ข้างบน
เละ
ไม้กายสิทธิ์
เดี๋ยวฉันไปย่อก่อนนะ
แล้วนี่ก็คือสภาพเด็กมาเล่นทรายฮะ สเปซปากหมดเลย แล้วไม่รู้นี่หลุมอะไรเนี่ย
ดูมันช้างเนี่ย ดูมันช้างที่พวกเราเจอเนี่ย
เห็นไหมต้นหอมยังรู้จักเลย
รูแมงช้างจะอยู่ในลึกๆ
นี่นี่อันนี้คือที่ที่ต้นหอมชอบเล่นชอบเล่นมาก ตอนนี้แดดมากเลย มาอยู่ใกล้ๆนี่ไง
เดี๋ยวฉันไปหาอาวุธก่อน
ที่ที่ต้นหอมชอบเล่น
อาวุธ
ต้นหอมชอบแบบปีนขึ้นมาอย่างเงี้ยเนี่ย อุ้ย
ตอนนี้ฉันเก่งมาก
ไม่ได้ให้ใครถือให้นะเนี่ย โอ้แล้วก็ล้ม นี่น้องเขาจะไต่ไต่แบบเนี้ย เนี่ย
เราอยากออกกำลังกายมาก
ไต่มา
คิดว่าถ้า
แล้วใครที่ตก
บอกผมอะ
ก็จะตกสภาพแบบนี้แหละ ไม่ก็ล้มลงมาแบบ ล้มไม่ก็ล้มลงมาแบบจังเลยล่ะ
เขามาที่เลยอ้าว
คราวนี้มีหนามด้วยประเด็น นู่นน่ะ มีหนอนผีเสื้อด้วย ที่นี่ถ้าใครมาต้องพูดภาษาอีสานนะ แต่พูดไม่ได้
อีสาน
พูดปอเป็น พูดปอได้ พูดได้แค่นี้แหละ
โอเคนะทุกคน
ใกล้จะจบแล้ว อีกหนึ่งนาที
โอเคนะทุกคนดีเฟรด
น้องเราติดเกมน้องเราก็เลยพูดภาษาอะไรก็ไม่รู้ คอมเมนต์ไม่ได้หรอกที่นี่ รู้มานานมากเลย พอเห็นตัวเด็ก รู้เลยว่า ถ้าเห็นตัวเด็กแล้ว มันจะทำให้เราคอมเมนต์ไม่ได้ และน้องเราชอบมาเล่นที่นี่มาก ตอนนี้ถ้าเกิดว่าพี่ๆสองคนนั้นมาแล้ว เราจะมาถ่ายคลิป โอเค บ๊ายบายนะ